ทุกคนอยากได้ฌาน เพราะคำนี้ฟังดูสูง ฟังดูสงบ ฟังดูมีพลัง แต่ถามจริงๆ เรารู้หรือยังว่าฌานคืออะไร บางคนคิดว่าฌานคือการนั่งหลับตาแล้วเห็นแสง บางคนคิดว่าฌานคืออภินิหาร มีฤทธิ์ มีญาณหยั่งรู้ บางคนคิดว่าต้องฝึกยากๆ ต้องอยู่ในถ้ำ ต้องออกจากบ้าน ต้องไม่พูดกับใคร แต่หลวงปู่โต พรหมรังสี รวมถึงพระอริยเจ้าหลายรูป กลับสอนว่า ฌานไม่ได้เริ่มที่ป่า แต่เริ่มที่ใจ ใจที่ตั้งมั่น ใจที่ไม่ฟุ้ง ใจที่ไม่ดิ้น นั่นแหละคือทางเข้าสู่ฌาน
และสิ่งที่ทำให้เข้าฌานได้ ไม่ได้เริ่มจากการพยายามจะเข้าสู่ฌาน แต่มาจากการวางใจในชีวิตประจำวันให้ถูก เช่น อยู่กับลมหายใจ สังเกตใจที่ไหลไป กลับมาอย่างรู้ทัน ไม่ตัดสินใจตนเอง ไม่เร่งผล ไม่รังเกียจความคิด ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่นี่แหละคือทางเข้าเงียบๆ ที่คนส่วนใหญ่เดินผ่านโดยไม่ทันเห็น
ความนิ่งไม่ได้เกิดจากการบังคับใจ แต่จากการรู้ทัน คนส่วนใหญ่เวลานั่งสมาธิจะพยายามหยุดความคิด พยายามบังคับไม่ให้ฟุ้ง พยายามเกลียดความวุ่นวายของตัวเอง แต่ยิ่งพยายามหยุด ใจกลับยิ่งฟุ้ง เหมือนยิ่งบอกตัวเองว่า อย่าคิด กลับกลายเป็นว่าคิดมากขึ้น หลวงปู่โตพรหมรังสีสอนว่า ความนิ่งไม่ได้เกิดจากการบังคับใจ แต่จากการรู้ทัน คนส่วนใหญ่เวลานั่งสมาธิจะพยายามหยุดความคิด พยายามบังคับไม่ให้ฟุ้ง พยายามเกลียดความวุ่นวายของตัวเอง จะยิ่งพยายามหยุด ใจกลับยิ่งฟุ้ง เหมือนยิ่งบอกตัวเองว่า อย่าคิด กลับกลายเป็นว่าคิดมากขึ้น หลวงปู่โตพรหมรังสีสอนว่า ใจคนเราเหมือนผิวน้ำที่ขุ่นมัว ถ้ายิ่งคน ยิ่งกวน มันยิ่งไม่ใส ต้องปล่อยให้มันนิ่งเอง ความใสจะปรากฏโดยไม่ต้องแต่งอะไรเลย นี่แหละคือหัวใจของการฝึกฌาน ฌานไม่ได้มาจากความอยาก แต่มาจากความเข้าใจว่าใจต้องการอะไรจริงๆ และสิ่งที่ใจต้องการไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่แสง แต่คือที่พึ่งที่สงบ คือการได้อยู่กับปัจจุบันโดยไม่ดิ้นหนี แม้ความคิดจะเกิดก็แค่เห็น แม้อารมณ์จะไหลมาก็แค่รู้ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องผลัก แค่เฝ้ามองอย่างเป็นกลาง นี่แหละคือพื้นฐานที่เข้าสู่ฌานได้ง่ายที่สุด
ลมหายใจ ไม่ใช่แค่ลมหายใจ แต่คือประตูสู่ความนิ่ง
ลองหยุดทุกสิ่ง แล้วหายใจ ไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องนับ ไม่ต้องบอกตัวเองให้สงบ แค่รู้ว่ากำลังหายใจอยู่ สิ่งธรรมดานี่แหละ คือจุดเริ่มของความลึก คือประตูที่หลายคนเดินผ่าน แต่ไม่เคยมองเห็น หลวงปู่โต เคยเปรียบว่า ลมหายใจคือสะพาน ระหว่างกายกับใจ ถ้ารู้ลม ใจก็กลับบ้าน ถ้าใจกลับบ้าน ใจจะหยุดเร่ร่อนเอง และเมื่อใจไม่เร่ร่อน มันจะเริ่มตั้งมั่น เหมือนลูกโป่งที่ลอยลมอยู่ แล้วจู่ๆก็หยุดนิ่งกลางอากาศ คุณไม่ต้องฉุด ไม่ต้องเหนี่ยว ไม่ต้องฝืน แค่อยู่กับลมอย่างรู้ทัน ใจจะค่อยๆซึมลึกลงไปเอง โดยไม่ต้องใช้แรง สิ่งที่เคยวุ่นวาย จะค่อยๆเงียบ เสียงในหัวจะเบาลงโดยไม่ต้องสั่งให้หยุด และคุณจะเริ่มรู้ว่า ความนิ่งไม่ใช่สิ่งที่ต้องได้ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณไม่พยายามจะเอาอะไรเลย
เมื่อเราอยู่กับลมหายใจ ใจเริ่มสงบ ความคิดเริ่มเบา แต่นั่นยังไม่ใช่ฌาน นั่นคือปฐมบทของความตั้งมั่น เป็นอุปจารสมาธิ คือสมาธิที่ยังไม่แนบแน่น แต่ใกล้จะถึง ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุใดเจริญสติในลมหายใจเข้าออก ผู้นั้นย่อมทำให้สติปัฏฐานเจริญ ทำให้โพชฌงค์เจริญ และย่อมนำไปสู่ปัญญาและวิมุตติเป็นที่สุด แปลตรงๆได้ว่า ผู้ที่อยู่กับลมหายใจอย่างมีสติ ไม่เพียงแค่สงบ แต่จะเข้าสู่โพชฌงค์คือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ และไปสู่วิมุตติ คือความหลุดพ้นได้ในที่สุด นั่นแปลว่า ลมหายใจไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่คือทางด่วนสู่มรรคผล ถ้ารู้จักใช้ให้ถูก ใจที่เคยฟุ้งซ่านจะเริ่มละเอียด จากรู้ลมหยาบๆ ก็เริ่มรู้อาการของใจ เริ่มเห็นว่าใจเราคิดก่อนลมเข้า หลงไหลไปตอนลมออก และบางทีก็ไม่มีเราอยู่กับลมเลย ผู้ที่เห็นว่าใจไม่อยู่กับลม นั่นคือผู้เริ่มมีสติจริงๆ นี่คือความละเอียดระดับต้น ที่จะนำไปสู่ความมั่นคง และเปิดประตูเข้าสู่ฌานสมาบัติที่แท้
จุดเริ่มของฌานที่หนึ่ง เมื่อใจวางได้และอยู่กับลมหายใจอย่างเป็นกลาง เมื่อเราฝึกรู้ลมหายใจอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ขัดขวาง ไม่ผลักไส ไม่บังคับ ใจจะเริ่มวางจากความพอใจและความไม่พอใจ นั่นแหละคือการเข้าสู่ภาวะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา ซึ่งเป็นองค์ธรรมของฌานที่หนึ่ง แปลความว่า ภิกษุผู้หลีกเร้นจากกามทั้งหลาย หลีกเร้นจากอกุศลธรรมทั้งปวง มีวิตก ความตรึก วิจาร ความใคร่ครวญ มีปีติสุขที่เกิดจากความวิเวก ย่อมเข้าถึงและดำรงอยู่ในฌานที่หนึ่ง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ วิตก คือใจที่ตรงเข้าหาลม เป็นการเริ่มรู้อย่างมั่นคง วิจารคือใจที่พิจารณารักษาการรู้นั้นไว้ไม่ให้หลุด ปีติ คือความปลื้มเบาๆ เมื่อใจเริ่มนิ่ง สุข คือความสบายลึกภายใน เอกคตา คือใจตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่ไหลออกจากลมหายใจ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการฝืน แต่เกิดจากการวาง คือวางตัวตน วางความอยากได้ฌาน วางความคิดว่าเราต้องนิ่ง เมื่อวางได้ จิตจะเข้าเงียบ และแสงแห่งฌานจะเริ่มปรากฏ ไม่ใช่แสงสว่างที่ตาเห็น แต่คือแสงแห่งความนิ่งที่ไม่ต้องบอก
เมื่อเราเริ่มเข้าสู่ภาวะของฌานที่หนึ่ง ใจนิ่งสงบ มีปิติ มีสุข หลายคนจะรู้สึกหลงไหลในความรู้สึกนี้ รู้สึกเหมือนถึงธรรมะแล้ว แต่พระพุทธเจ้ากลับเตือนไว้ว่า ปิติเป็นสิ่งที่น่าพอใจ แต่หากหลงติดในปิติ จะกลายเป็นเครื่องพันธนาการ ไม่ใช่เครื่องพาออกจากทุกข์ ในวิสุทธิมรรค ท่านพระพุทธโฆษาจารย์อธิบายว่า เมื่อจิตมีปิติและสุขเกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติควรรู้ทันและวาง ไม่ใช่ไปหลงเสพ เพราะสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่แค่ความสุขจากฌาน แต่คือปัญญาที่มองเห็นไตรลักษณ์ ปิติไม่เที่ยง สุขก็ไม่คงทน แม้ความนิ่งก็ไม่ใช่ของเรา
ดังนั้น การรักษาฌานให้มั่นคง ไม่ใช่การดื่มด่ำกับความรู้สึก แต่คือการมีสติรู้ทันขณะจิตอยู่เสมอ หลวงปู่โต พรหมรังสีจึงกล่าวเสมอว่า ฌานเป็นแค่เรือนพัก อย่าหลงคิดว่า เรือนพักคือบ้านแท้ พักได้ แต่ต้องเดินต่อ การเดินต่อคือการเพ่งดูจิต เพื่อให้เกิดวิปัสสนา คือการเห็นความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏ แม้ในขณะที่นั่งสงบ แม้ในขณะที่ปิติสุขกำลังเกิด เราต้องเห็นมันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป นี่แหละคือปัญญา ที่จะพาจิตข้ามจากฌานไปสู่วิมุตติ ใจที่นิ่งเหมือนผิวน้ำสงบ เห็นทุกสิ่งอย่างที่มันเป็น หลวงปู่โตพรหมรังสีเปรียบไว้ว่า ใจคนเหมือนสระน้ำ ถ้าน้ำยังไหลอยู่ ยังขุ่น ต่อให้มีกระจกทองคำวางอยู่ ก็ไม่เห็นหน้า แต่ถ้าน้ำหยุดนิ่ง แม้เพียงสักครู่ หน้านั้นก็ปรากฏเอง การฝึกฌานจึงไม่ใช่แค่ให้จิตนิ่งเฉย แต่คือการปล่อยให้ความจริงปรากฏโดยไม่ไปกวนน้ำ คุณอาจเริ่มด้วยแค่การรู้ลมหายใจ แล้วเฝ้าดู ดูความคิด ดูอารมณ์ ดูใจที่พุ่งไปหาอดีตหรืออนาคต แล้วก็ปล่อย เบา และกลับมา ในที่สุดความคิดจะหยุดพุ่ง ใจจะเหมือนผิวน้ำที่เรียบ จนคุณมองเห็นทุกสิ่งโดยไม่ต้องแปลมัน ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดรู้จักพิจารณาตน ไม่เที่ยวค้นหาผิดของคนอื่น ผู้นั้นแหลย่อมพบสุขแท้ อยู่ในขุททกนิกาย และสุขแท้ย่อมเกิดในใจที่ไม่เที่ยวหา ใจที่ตั้งมั่น ใจที่เห็นทุกสิ่งเกิดดับอย่างเข้าใจ ใจที่อยู่กับธรรมดาอย่างรู้แจ้ง ฌานไม่ใช่ของวิเศษ แต่คือผลลัพธ์ธรรมชาติของใจที่ฝึกให้สงบและวางลง หลวงปู่โตไม่ได้สอนให้หลงติดฌาน แต่สอนให้รู้จักใช้ฌานเป็นเครื่องมือเจริญปัญญา ธรรมะไม่ไกลตัวเลย เริ่มได้จากลมหายใจและจิตใจที่เปิดรับความจริง